เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปวนแปร มันไม่แค่และไม่หวังมันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่สลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ แล้วครับ วันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ติดตามเขา10,000 follow แล้วอ่ะ ดีใจจังก็ อย่าลืม ติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะไลค์ด้วยนะครับใครชอบแชร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าแชร์ได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแชร์ได้เลยครับน้องแชร์ได้เลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ